ผลปีศาจทั้งหมด 42 ผล ผลไหนล่าทะเลดีที่สุด วันนี้ผมจะมาจัดอันดับผลที่ดีที่สุดในการออกทะเล โดยเราจะตัดสินจากการตีเจ้าทะเล ว่าแต่ละผล skill จะดีแค่ไหน แต่ก่อนไปเริ่มคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ และใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยฝากช่วยกด sub หน่อยนะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมล่ะตอนนี้ร้านแม็กช็อปมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับ เริ่มต้นแค่ 30 บาทก็ฟาร์มได้แล้วนะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โดยเราจะใส่โล่เลยมันทานไปล่านะ ผมว่าใครออกทะเลก็ต้องใส่แล้วนะ นี่ครับ คือมันลด damage ทะเลได้เยอะเลย ผลแรกนะครับ ผล rocket นะ ผลนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย ผล rocket ไม่อยู่ขยะเปียกเลย ผลนี้ไม่ต้องเล่นก็รู้ว่ากากแค่ไหน ต่อไปเนี่ยผล spin นะทุกคน skill มันกากเหมือนกันนะผมยังไม่ต้องไปล่าทะเลให้ดูก็รู้เลยนะครับว่ากากแค่ไหนคือ skill แบบเนี่ยมันมีแค่ skill บินอะไรอย่างงี้นะครับ damage เบานะทุกคนผมว่า ไปอยู่อย่าใช้แล้วกันต่อไปผล chop นะครับแต่เราไปหาเจ้าเลนก่อนดีกว่า
A few moments later.
โอ้บาดจะเกิดทุกคนมาลอง test นะครับผล chop สามารถตีธรรมดาได้ไหมตีเจ้าไม่ได้นะโอ้โหไม่เหมือนผลมังกรเลยผมจะลองใช้แค่ผล
Nope.
chop นะครับในการล่าไปเลยแล้วก็ใช้เผาช่วยนิดนึงนะครับโอ้โหฉลามเกิดอีกไอ้ห่าโอ้ผมว่าผมไม่ไหวแน่เลยนี่ปืนโหดของเราแต่ตีธรรมดาไม่ได้คือเสียดายมากแต่ฉลามมานี่ผมจะสู้ยังไงวะจากการเจ้าก่อนแล้วกันเจ้ายังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอ่ะคือเราไม่ใช้หมัดนะครับเจ้าไปไหนเจ้าโหดตกใจหมดผมคิดว่ามันหนีแต่เราสามารถตีฉลามได้ปกตินะครับเปิดเผาแล้วกันทุกคนผมจะตายนะครับคือเราบินตีได้อยู่โอ้ตายนานมาก 3,000 แล้วเจ้าตายแล้วมาต่อไปตัวนี้ต่อนะครับขอคิดบัญชีมันเลยเราตีธรรมดาได้นะครับแต่ตีมาจะเข้า ตายไม่ไหวโอเคผลเบสเนี่ยผมว่าเอาไป ใช้ได้นะครับต่อไปก็ ผลเนี้ยผลสปริงเนี่ยทุกคนโคตรง่อยเลยเนี่ยผลสปริง
เอาไปทำอะไรได้เนี่ยผลสปริงผมพูดจริง
เอาไปอยู่ขยะเปียกเลยต่อไปก็เป็นผลบอมนะผมว่าก็ ยากขยะเปียกผล smoke แต่ผมจะให้ดู skill ก่อนละกันว่าเป็นยังไงนะครับแต่คือมันสามารถบินได้นะอย่างเงี้ยทำ damage นะครับแต่ดู skill Z ตุ้ม X C มันมีแค่นี้ทุกคน skill มีแค่3 skill 4 skill นะครับที่ทำ damage ได้ขยะเปียกผลหนามผมไม่ต้องกินเลยมั้งเนี่ยผลเนี้ยทำไมตาไปอยู่ข้างหลังวะเฮ้ยมัน bug อะไรของมันเนี่ยผลนี้ก็ไปขยะเปียกต่อไปผลไฟนะครับเนื่องจากว่าการออกทะเลเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับเราจะมาเสกเจ้าให้ดูนะแล้วก็ใช้ผลที่ได้ตีนะครับอันนี้ก็เป็นผลไฟตื่นนะเลือดแหละ30,000ทุกคนดู
Bye, have a great time.
โอ้โหหายไปก่อนผมคิดว่ามัน skill damage พอมีอยู่นะผลไฟก็เอาไปอย่าใช้แล้วกันต่อจากผลไฟก็เป็นผล falcon นะครับไปมาอยู่ขยะเปียกเลยต่อจากผล falcon ก็เป็นผลน้ำแข็งมาผลนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคุณไม่จมน้ำเห็นว่าเราเสกเจ้าขึ้นมานะครับเราจะลองตีดูนะแต่ก็คือ skill damage มันจะมีแค่4 skill นะครับแต่ก็ผมไม่ค่อยแนะนำนะมันตีธรรมดาไม่ได้ทุกคนเห็นปะคือเขาไม่นิยมล่านะครับเอาไป PVP ได้แต่คลิปนี้เราล่าทะเลไงก็ไปอยู่อย่าใช้โอ้โหต่อไปผลทรายอ่ะลองดูสักตั้งดูนะครับผลนี้ก็สามารถบินได้นะครับแล้วก็เรื่องระยะการ skill เนี่ยคือไกลเอาเฮ้ย skill บนน้ำไม่ได้หรอเฮ้ย skill X ก็ไม่โดนแม่งโดนแค่ skill C กับ skill V ปะเนี่ยโอ้โห โดนอยู่2 skill ดูนะผมลอง skill Z ใหม่นะครับเมื่อกี้มันไกลไปหรือเปล่า skill ไม่ได้นะครับมันไม่มีพื้นจบเลยทีนี้จบเลยเอาไปเลยขยะเปียกต่อไปเป็นผล dark นะลองดูสักตั้งนะครับผล dark มามันมี skill เคลื่อนที่อยู่นะทุกคนฟึบลอง skill V ไปดูนะครับอันนี้เป็นมืดตื่นนะ อู้ 4,000 skill โดนหมดนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าใช้ในการล่าทะเลเหมือนเดิมเอาไปอยู่อย่าใช้ต่อไปผล diamond ผลนี้ PPD นะครับแต่ทำไงได้ล่ะมันเป็นการจัดอันดับล่าทะเลเอาไปอย่าใช้ตอนนี้ยังไม่มีผลไหนที่อยู่ระดับโคตรดีเลยนะอ่ะลองผลแสงดูผลนี้ผมว่าผมน่าจะให้ความหวังเยอะอยู่มาเรามาดูนะครับทุกคน skill มันเนี่ยไกลมากโป้งเห็นป่ะแล้วบินได้ด้วยนะครับคือสามารถแบบล่าเจ้าได้สบายเลยผลเนี้ยเนี่ยโป้งแต่ทีธรรมดาไม่ได้นะครับแต่ skill ค่อนข้างแรงนะทุกคนดู skill V นะครับสามารถใช้ตรงน้ำได้เหมือนกันดูดิ นี่ผลนี้ผมยกเอาไปให้ใช้ได้นะครับผมให้ดีเอาผล blaze อย่างนั้นทุกคนผลยาง ขยะเปียกคลิปนี้จะได้ไม่เสียเวลานะครับคือเรารีบๆไปเลยนะเพราะว่าบางผลมันล่าไม่ได้จริงๆก็อย่าฝืนอย่างเช่นผลเนี้ย barrier ขยะเปียกผลนี้ผมก็รู้สึกว่านะเดี๋ยวเราลองดู skill ก่อนก็ได้เราสามารถตายได้หนึ่งรอบนะครับผลนี้บินได้นะครับเราไม่ใช้ skill V นะสมมติเราใช้ skill V เรียกพวกบินมาพร้อมกัน3ตัว เอ้ยเข้าอยู่ โอ้เป็นหมื่นโอ้ผมว่าโอเคล่าได้อยู่ถือว่าไม่แย่ที่ลองผล ghost ก็เอาไปใช้ได้ดีเอาผล blaze ด้วยผมยกให้โอ้โหผลนี้ the best มากทุกคนผมว่าผลแมกมาเราต้องไปออกทะเลของจริงเลยนะคือแบบผมเชียร์ผลนี้มากดู skill มัน เห็นปะแค่นี้ก็กินขาดแล้วเราไปล่าเจ้าทะเลดูนะพวกฉลามอะไรเงี้ยฆ่าแม่งให้หมดยังได้เลยมาแล้วนะครับไอตัวฉลามยักษ์ฉลามปีศาจนี่ทุกคนผมจะแสดงให้เห็นนี่แป๊บเดียว damage เกือบหมื่นแล้วเนี่ยมันสักแค่ไหนกันเชียววะเราไม่มีหมัดแล้วนะคือผมยังไม่ใช้หมัดให้ดูด้วยแป๊บเดียว damage 30,000อ่ะโอ้โหใครว่าผลนี้โกงกดไลค์มาหน่อยครับ2ตัวก็ยังไหวมั้งเนี่ยโอ้ย
ขี้โม้เกินไปแล้วกู
ตายจะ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 ตายเลือดฉลามเหลือไม่ถึงหมื่นแล้ว 9,000 ตายแล้วมั้งในชุดเนี้ยตายเรียบร้อยเห็นปะคือยืนบนน้ำก็ได้นะครับเอาไปเลยโคตรดีผลแรกต่อไปเนี่ยเป็นผล quake นะครับ เราลองมาเรียกเจ้าทะเลดูนะครับมา skill แรก <laughs> มันโดนไหมวะ skill X อะ skill X โดนอยู่ skill C โดน skill Z ไม่โดนนะครับเราลองกด skill V ดูนะ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะมันใช้ในน้ำไม่ได้โอเคผลสั้นนายไปอยู่ขยะเปียกเลยอู้ต่อไปเป็นผลพระนะครับคือผลนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะนะครับต่อให้คุณนี่เผาฉลามนะคุณก็เดินบนน้ำไม่สบายนะครับแต่ผลนี้มันต้องพึ่งหมัดนะครับเนี่ยหมัดคือสามารถตีพวกฉลามตีอะไรได้สบายนะผลนี้ก็เกรดดีเหมือนกันเราขอยกให้ผลนี้เป็นอยู่ระดับโคตรดีนะแต่ไม่สู้แมกมาต่อไปผล love นะรีวิวแบบไม่อวยนะครับผล love คือสามารถบินได้แล้วก็ใช้ skill แบบเราใช้ skill ใส่มันได้นะทุกคนไปนู่นเลยนี่ยิง C ดู skill B ผมว่าล่าได้อยู่นะทุกคนผลเนี้ยไม่แย่นะครับแถมให้เพื่อนมานั่งอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะผลนี้ก็ไปใช้ได้นะครับแต่ยังไม่สู้ผลแสงนะเอาไว้แบบประมาณตรงนี้นะครับดีกว่าผล ghost กับผล blaze หน่อยต่อไปผล spider ผลมันก็ใช้ได้อยู่แต่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเขาไม่นิยมล่ากันด้วยผลนี้ก็ไปอย่าใช้แล้วกันแล้วก็ผลซาวนะหรือว่าผลเสียงผลนี้ผมขออวยทุกคนคือมันดีอยู่นะผลเนี้ยดูดิ skill มันเนี่ยคือโดนเจ้าทะเลหมดเลยนะ1 2 3 skill C skill X แป๊บเดียวเป็นหมื่นนะครับ
โอ้ยดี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 ผลเนี้ย
ผมยกให้ใช้ได้แล้วกันทุกคนดีเอาผลแสงต่อไปผล Phoenix คือผลนี้มันก็บินได้อะไรได้อะไรทุกคน skill ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยถูกใจอ่ะเอาไปอย่าใช้แล้วกันโอ้โหผลนี้หนักเลยทุกคนผลพอท่อแต่ข้อดีของมันก็คือ skill เนี่ยสามารถหนีฉลามได้นะครับสามารถกด skill V แล้วก็หนีได้นะแต่เอาไปอย่าใช้เลยผลสายฟ้า <laughs> ผลสายฟ้าล่าทะเลด้วยนะขยะเปียกโอ้โหผลนี้หนักกว่าเยอะผลพาวขยะเปียก <laughs> ผลบิซาร์ดผลนี้ผมว่ามันล่าได้อยู่ทุกคนความสามารถของผลเนี่ยก็คือ skill F คือมันสามารถบินได้นะครับเหมือนกับว่ามันจะทำ damage ได้เห็นปะเนี่ยคือผลนี้ขี้โกงนะครับแต่มันก็วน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 อยู่แง่ทุกคนดูดิแป๊บเดียว 20,000 30,000แล้วเนี่ยทุกคนเราวนแป๊บเดียวเองเนี่ยแล้วคือแต่ละ skill เนี่ยเราสามารถโจมตีได้ค่อนข้างไกลนะครับเอาไม่โดนวะโดนโดนโดนแล้วก็ skill V เวอร์มาก คือเหมือนมันจะกัดมอนไปเรื่อยนะครับ skill V ทำ damage รัวๆเลยผลนี้ก็ขออนุญาตเอาไประดับใช้ได้นะครับผมให้เดียผลแสงเลยเดียผลซาวด้วยอ่ะต่อไปผล gravity ขยะเปียกไม่ต้องเล่นก็รู้นะครับ
แม่งกากมาก
ใครอยากรู้นะครับว่าแต่ละผลเนี่ย skill เป็นยังไงก็ไปดูคลิปรีวิวผลอันนี้เลยนะผมไม่ได้ทำมาเรียบร้อยนะครับอันนี้มันไม่เกี่ยวนะนี่คือการล่าทะเลนะย้ำว่าล่าทะเลต่อไปก็เป็นผล T-Rex ผลนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะหรือว่า skill มันไม่ดีเดี๋ยวเรามาลองกัน skill นะครับเป็นการกระโดดไปหาศัตรูอ้าว damage อยู่เอ้ยมันตีธรรมดาได้ด้วยเว้ย อย่างนี้ดีอยู่นะทุกคนถ้าเรามีโล่เลยมันพาหรือว่าเผาฉลามเนี่ยผมว่าสบายนะครับผลนี้ไม่แย่ไม่แย่ผล T-Rex ก็ไปใช้ได้นะครับผมให้ดีกว่าผลแสงแล้วกันมันตีธรรมดาได้ต่อไปก็เป็นผลช้างนะครับคือผลเนี้ยเวลาแปลงร่างทุกคนสามารถโจมตีทะเลได้แล้วก็ skill ความสามารถของมันคือไม่มีอะไรมาหยุดได้นะครับต่อให้เป็นคำรามเจ้าทะเลเดี๋ยวเราจะไปล่าฉลามให้ดูเลยเอ้ยแค่เจ้าทะเลพอเพราะเราไม่มีเผ่าฉลามนะคือผลเนี้ยมันขี้โกงนะครับโคตรนิยมมาผลเนี้ยโอ้โหแม่งเกิดทีเดียว3ตัวเลยเนี่ยทุกคนมาแปลงร่างนะครับแต่ผมมีข้อเสียคือผมไม่มีเผ่าฉลามอาจจะยากหน่อยทุกคนแต่ได้อยู่นะครับคือมันวนทีเดียว3ตัวได้เลยดูดิเห็นปะความขี้โกงก็คือไถไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครหยุดเราได้แต่ทำ damage ได้ปกตินะครับนี่คือความเวอร์ของผลช้างผมพอก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมตายมานะครับเราขึ้นเลยแปลงร่างผมขอใช้อันอื่นช่วยก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตายหาเอารีเลือดก่อนนะครับ skill มันโจมตีโดนทุก skill นะคือเลือดมันเหลือไม่กี่หมื่นกันแล้วอะทุกคนเราฮิวเลือดอีกสักรอบนึงมาเรามาแล้วทุกคนเลือด 7,000 นี่แหละผมว่าไหวตายหนึ่งทุกคนมาตายหนึ่งเราออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราตายรอบนี้ผมไถมันตายแล้วตายหนึ่งเรียบร้อยตาย3ตัวโอ้โหง่ายไปเปล่าผลนี้ขี้โกงมากถ้ามีเผาฉลามนี่คือผมไม่ต้องหยุดเลยครับผมไถจนกว่ามันจะตายยังได้เลยผลนี้ก็ไปนะครับผลช้างโคตรขี้โกงผมว่ามันขี้โกงยิ่งกว่าผลแมกมากับผลพายอีกนะ
โคตรดี
ต่อไปเรามาต่อที่ผลที่เก่งที่สุดนะครับ PVP มันมากสามารถแบบเคลื่อนที่บนน้ำได้นะครับแต่เอาไปเลยนะครับโคตรขยะเปียก <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันล่าทะเลไม่ได้อะผลเนี้ยเอาไป PVP ได้นะครับต่อไปก็เป็นผลชาโดนะโอ้โห ต้องลอง damage ดูอ่ะทุกคนอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าผลนี้มันดีแค่ไหนใครเคยใช้ผลนี้ล่าทะเลก็เม้นมานะครับ อู้แป๊บนึงมันถึงมือเลยนะทุกคนแต่ไม่ค่อยนิยมนะครับผมคิดว่าผลนี้เนี่ยเอาไประดับใช้ได้นะคือดีมากผมให้เอาไว้ตรงนี้ลองผลเสียงเลยต่อไปผลเวนอมอ๋อทุกคนคิดว่าผลเวนอมว่าไงก็คอมเมนต์มานะครับผมคิดว่ามันก็ดีนะทุกคนคือมันทำ damage ตอนถ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับเพราะมันทำกับ monster ได้ไม่ได้นะครับเป็นเจ้าทะเลไม่ได้ว่ะแต่เบาๆนะครับ วู้แป๊บเดียว damage เป็นหมื่นผมวัดที่ damage นะแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ระดับเดียวกับผล Shadow เมื่อกี้เลยนี่นะครับเอาไว้ข้างๆกันต่อไปผล control ดูดิ skill control นะครับแล้วลอง skill Z ในน้ำนะครับไม่ได้นะคือไม่สามารถจับอะไรในน้ำได้เลยเฮ้ยผมอยากรู้ว่าเราสามารถ skill อันนี้ได้หรือเปล่า skill V ใส่เจ้าทะเล skill C ไปก่อนเลยไม่ได้ skill V ไม่ได้ skill A ไม่ได้เลย โอเคถึงผลจะดีแค่ไหนจะเอาไปขยะเปียกต้องมารอดูนะครับว่าอัปเดตหน้ามันจะ rework มาหรือเปล่าและนี่ก็คือผลที่ผมอวยมากที่สุดไอ้ตามไปไหนวะทำไมเดี๋ยวนี้ผลปีศาจมัน bug วะทุกคนเอาช่างมันนะครับคือผลเนี้ยผมอวยมากๆเราไปล่าทะเลให้ดูเลยแต่ก่อนอื่นนะครับขอมาเก็บ stack ให้มันเต็มก่อนโอเคทุกคนตอนแปลงร่างเนี่ยคือเราไม่โดน damage จากน้ำนะครับเนี่ยเหมือนพระเลยนะเหมือนยืนบนน้ำอ่ะแล้วฟันได้ปกติเลยนะครับขอไปล่าฉลามกับเจ้าทะเลให้ดูดีกว่าโอ้มีเรือผีเกิดด้วยคือผลนี้ก็สามารถตีได้นะครับแต่เราเอาไว้ก่อนนะไม่งั้นเรือแตกผมมาคนเดียวไงเราหาฉลามกับเจ้าทะเลนะครับเฮ้ยมันมาแล้วนี่ไงฉลามมึงมาฉลามนี่ครับแปลงร่างเลยนี่ซูซานโอจินนี่นี่สามารถตีฉลามธรรมดาได้นะครับแล้วก็ skill รัวๆเลยนะ โดนมึงโดนมึงโดนกูฉลาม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 โอ้โหเราตีได้สบายมากคือโคตรขี้โกงอ่ะโคตรดีคือเราทำ damage ต่อเนื่องเลยทุกคนขนาดไม่ใช่เผ่าฉลามเนี่ยเลือดผมยังไม่ค่อยลดเลยนะครับอุ้ยฉลาม2ตัวเลยพอดีเลยนะครับเราจะได้มาทดสอบว่ามันขี้โกงแค่ไหนผลนี้มาทุกคนมาดูเลยผมโซโล่ฉลามไหวนะครับผมพูดเลยผลนี้ก็สามารถล่าเลเวนทานได้เหมือนกันนะครับมันตีห่างเข้าเหมือนกันนะอุ้ยชิบหายแล้วเผลอผมเผลอหดล่างชิบหายแล้วหยอกเล่นมาเว้ยไอฉีดผมว่าผลนี้แม่งดีทุกด้านเลยอ่ะ PP ก็ได้นะครับแม่งล่าฮาเลก็ได้จะตาย1ตัวเลยทุกคนอีกตัวหนึ่งครึ่งหลอดนะครับเรียบร้อยตายไป1ตัวผมตีฉลามเป็นผลแปลงร่างได้ทุกคนอาวุธนี้ก็ทรงพลังเหมือนกันนะครับปืนนี่โคตรโคตรขี้โกงปืนนี่ผมให้อยู่ระดับดีสุดในปีนี้เลยนะทุกคนเวลาล่าฉลามฉลามมันเข้าใกล้เราไม่ได้นะทุกคนเห็นปะเลือดแม่งลดเป็นน้ำเลยดูฉลามอ่ะ <laughs> แม่งจะมาใช้ผลหรือใช้ปืนวะเนี่ยตูมปืนดีมากผลก็ดีเช่นกันเราให้ผลแก๊สเนี่ยอยู่ระดับโคตรดีนะครับตอนนี้ดีสุดเลยนะก็มาลองดูครับผลอื่นจะล้มได้หรือเปล่าต่อไปก็เป็นผลสปิริตนะครับผลนี้ไม่ค่อยดีอ่ะเอาไปอยู่ขยะเปียกเลยและก็ผลเยติเราโชว์ความสามารถพิเศษของมันเลยเหมือนผลน้ำแข็งนะครับแถมวงกว้างกว่าด้วยเห็นปะตีธรรมดาได้นะครับแล้วก็เดินบนน้ำได้นี่แหละคือข้อดีหนึ่งอย่างผมว่ามันสโลว์ฉลามก็ไหวเรือไม่น่าตีไหวข้ามไปก่อนมาโอ้โห
จะไหวปะเนี่ย
แต่ลองดูนะครับไม่ลองไม่รู้นะทุกคนผลที่ติดเราเดินบนน้ำแล้วโคตรได้เปรียบตีธรรมดาได้นะครับโอ้โหโกงมากตอนแปลงร่างเนี่ยแต่น่าจะช้าว่ะพวกผลช้างนะทุกคนผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าผลนี้มันจะ3ตัวไหวหรือเปล่าเนี่ยพยายามเต็มที่ทุกคนเราตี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 ทีละตัวไปเลยนะแต่เขาไม่ค่อยนิยมล่ากันอ่ะมี2 skill นะครับที่ไม่สามารถทำ damage ได้ก็คือ skill C กับ skill F นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ skill F เฮ้ยทำได้อยู่ทุกคน skill C อ่ะก็ทำได้นะครับแต่ damage ไม่สู้ตอนอันนี้นะตอนทำใส่กับคนแปลงร่างเลยผมว่าถึงจะไหวโอ้สวยแล้วสวยแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งช้าหน่อยแต่ได้อยู่นะครับแต่เราไม่เสียเลือดลนผลช้างนะเพราะว่าเราไม่โดนน้ำเลยตอนนี้ต้องตีรัวนะครับมันถึงจะทำ damage ได้เพราะว่ามันข่วนมันเป็นสายสแปมมาทุกคนผลเนี้ยอ๋อตายหนึ่งมันฟันดอกเท่าไหร่เนี่ย ฟันดอกละ1,200อะแรงมากเรียบร้อยตายหมดโอ้โหผลนี้ก็ไปโคตรดีเลยนะผมให้มากกว่าผลช้างเลยเฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วเอาลองลงมาก็ได้ <laughs> แม่มีผลเยติก็ต้องมีผลแมวสิเราลองเสกเจ้าพอนะครับรอบนี้ skill สามารถทำ damage ได้ปกตินะครับมันต่อยได้ไหมต่อยเจ้าไม่ได้นะครับดิตุ๊บตุ๊บตุ๊บไม่ได้นะคือได้แค่ตอนคำรามนะทุกคนต้องตีครบ4ครั้งอ่ะแต่ skill ก็ถือว่าโอเคนะล่าได้นะครับแต่ก็ไม่ควรเอามาล่าเอาไประดับอย่าใช้ต่อไปก็เป็นผลคิสเนะนะผลจิงจ้าอันนี้ผมว่าล่าทะเลได้อยู่ทุกคนดู skill มันนี่ 4,000 เลยอ่ะแต่ตีธรรมดาถ่ายเจ้าไม่ได้เว้ยตีธรรมดาไม่ได้ทุกคนเนี่ยไม่เหมาะนะครับเฮ้ยมันตีได้เฮ้ยเอ้ามันตีได้หรอเพิ่งรู้ผมตีไม่โดนแน่เลยเมื่อกี้ลองเอาใหม่นะครับเนี่ยทุกคนมันตีได้แล้วโอเคอย่างนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับไม่แย่ไม่แย่ขอโทษที่ใส่ร้ายนายนะคิสเนกจังมาดูเดินแปลงร่างนะครับความสามารถก็คือสามารถเดินบนน้ำได้สบายเลยนะยังตีธรรมดาได้อยู่ไหมหายไปไหนแล้ววะยังตีธรรมดาได้อยู่นะครับ skill ก็แรงมากเลยนะทุกคนโอ้โห ผลนี้ผมยกเอาไว้ให้ จะให้มันโคตรดีดีไหมเอาไว้โคตรดีแล้วกันมันเดินบนน้ำได้อะและแล้วก็มาถึงผลที่สุดยอดที่สุดนะครับก็คือผลมังกรนะดู skill มันก่อน ไกลมากผลมังกรคือผลเนี้ยตีเจ้าเลได้โคตรกว้างนะครับดีกว่าผลทุกผลเลยนะผมบอกให้เวลาตีเจ้าเลเนี่ยมัน M1 ได้สบายมากนะครับ skill ไหนก็มี damage อะมาลองตอนแปลงร่างเอ้ามันไฮบริดนี่หว่าห่ามา ผมใช้เป็นมังกรจีนนะดูดิตัวใหญ่เท่าเจ้าอะคือ skill C ก็โกงนะครับแต่ก่อนมันไม่สามารถ skill C ในน้ำได้ตอนนี้มันปรับมาใหม่แล้ว skill เดียวเป็นหมื่นทุกคน โอ้โห วันนี้ไม่ต้องรีวิวเยอะเลยปะเนี่ยยังไงก็ล่าเจ้าทะเลได้นะครับคือแปลงร่างเป็นไฮบริดแล้วเราตีฉลามยังได้เลยอะดูดิคือตัวมันใหญ่นะเนี่ยตีอยู่เงี้ยทุกคนฉลามมันกระเด็นออกไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาตีแล้วมันจะกระเด็นนะคือตีดีมากผลมังกรไม่ว่าจะเป็นไวเวิร์นหรือมังกรจีนขอยกให้มันไปอยู่ระดับโคตรดีนะครับเราให้มันอยู่ระดับไหนดีนะทุกคนเราให้มันอยู่ดีสุดเลยนะครับผมคิดว่ามันขี้โกงมากผมชอบอะไม่ใช่อะไรหรอกโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วครับจานดับผมจะทำให้มันสั้นที่สุดนะไปได้ทุกคนอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเสื้อไอคิดนะครับโคตรเท่ใครสนใจนะครับก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยบ๊ายบาย